สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอนุรักษ์และสิ่งแวดล้อม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวกุชกรเสริมศรี
ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ เหล่าละพะ
ดิฉันนางสาวนภิสรายอดงาม
ดิฉันนางสาววัฒนา ผันพินิจ
ดิฉันนางสาวประภาสิริสอนโพลงาม
คุณรู้หรือไม่ว่า
ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยปฏิเสธการใช้พลาสติกครั้งเดียวทิ้ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สิ่งที่น่าตกใจคือมีปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้นร้อยละสิบห้า หรือจากวาละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัน เป็น หกพันสามร้อย ตัน ซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะสินค้าจำพวกอาหารเครื่องดื่ม จึงทำให้ขยะจำนวนมาก พวกพลาสติกมีจำนวนมากขึ้น เช่น ถุงพลาสติกและกล่องโฟม ปัญหาดังกล่าวจะหมดไปหากนักเรียนทุกคนหันมาปรับพฤติกรรมใช้ชีวิตประจำวันจะได้ลดการสร้างขยะช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
และประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย โดยเริ่มจากการแยกขยะและนำไปทิ้งในถังขยะให้ถูกประเภท ก็จะช่วยให้การกำจัดขยะนั้นทำได้ง่ายขึ้น หนึ่ง ขยะเศษอาหาร เช่น เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเขียว เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยหมัก สอง ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษ ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีเหลือง เพื่อจะถูกนำไปรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่
สาม ขยะทั่วไป เช่น โฟม ถุงพลาสติก ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีน้ำเงิน เพื่อจะนำไปฝังกลบเพื่อจะย่อยสลาย สี่ ขยะอันตราย เช่น หลอดไฟ แบตเตอรี่ เข็มฉีดยา ขยะประเภทนี้ให้แยกใส่ถังขยะสีแดง เพื่อจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และการจัดการขยะโดยหลักการใช้ สาม อาร์ ง่ายๆ ตามนี้เลย หนึ่ง Reduce คือการใช้น้อย หรือลดการใช้จากการใช้ถุงพลาสติก หรือโฟมมาใช้ผ้าหรือกระเป๋าแทน
สอง รียูส นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ นำขวดแก้ว ขวดพลาสติก มาดัดแปลงเป็นของใช้แทนในโรงเรียน สาม รีไซเคิล นำวัตถุที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ มาแปรรูปโดยกรรมวิธีต่างๆ กิจกรรมที่ช่วยลดขยะในชุมชนหรือโรงเรียน และยังช่วยสร้างรายได้ให้อีกด้วย นั่นก็คือธนาคารขยะรีไซเคิล ธนาคารขยะรีไซเคิลเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนขยะรีไซเคิลเป็นเงิน หรือบันทึกลงในสมุดโรงเรียนหรือชุมชน จึงทำให้เรารู้จักคุณค่าของขยะและการออมอีกด้วย
เมื่อเรารู้จักจัดการขยะให้ถูกวิธีแล้ว ก็ต้องนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาช่วยกันกำจัดขยะให้ถูกวิธีกันนะคะ เพื่อโลกอันสดใสของเรา
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ